ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกชื่อตอนว่าความเศร้าโศกของมนุษย์ หมาป่าขาวเจ้ากลับมาแล้วหลินเฟิงพันกล่าวออกไป อืมราชาหมาป่าขาวพันกระซิบน้ำเสียงของเขาพันอ่อนล้าราวกับได้รับบาดเจ็บหนัก หืมหมาป่าขาวเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าหลินเฟิงรีบเข้าออกมาและดูอาการของราชาหมาป่าสีขาว ในตอนนั้นราชาหมาป่าสีขาวได้รับบาดเจ็บหนักมีบาดแผลมากมายบนหลังของมันเลือดไหลตามขาและอุ้งเท้าขาหลังของมันข้างหนึ่งเกือบจะหักจนเห็นกระดูกสีขาวหลินเฟิงไม่รู้ว่าใครทำร้ายราชาหมาป่าสีขาวใครกันช่างโหดร้ายจนทำร้ายมันได้ถึงขนาดนี้หลินเฟิงเป็นคนที่รู้ดีที่สุดถึงความแข็งแกร่งของราชาหมาป่าสีขาวที่เป็นสุดยอดของสัตว์จิตวิญญาณขั้นกลางซึ่งเทียบเท่ากับความสามารถระดับ บี สูงสุดของมนุษย์ยิ่งไปกว่านั้นราชาหมาป่าสีขาวยังอยู่มานานหลายร้อยปีจนความแข็งแกร่งของมันเกือบจะเทียบเท่ากับสัตว์จิตวิญญาณชั้นสูงหลินเฟิงไม่เคยคิดเลยว่าราชาหมาป่าสีขาวที่แข็งแกร่งเช่นนี้จะเกือบสูญเสียชีวิตของมันไปจึงทำให้หลินเฟิงรู้สึกเหลือเชื่อข้าถูกทำร้ายแต่ข้ายังโชคดีที่สามารถหลบหนีออกมาก่อนจึงยังมีชีวิตอยู่ได้ราชาหมาป่าสีขาวได้เอ่ยขึ้นอย่างอ่อนล้าใครกันที่ทำร้ายเจ้าจนบาดเจ็บถึงขนาดนี้หลินเฟิงมองไปยังบาดแผลของราชาหมาป่าสีขาวที่อยู่ใกล้ๆบาดแผลที่สาหัสส่วนใหญ่อยู่ที่ขาหลังและก็หลังของมันขาหลังเกือบจะหักและหลังของมันก็บอบช้ำเป็นอย่างมากผู้ที่มีพลังระดับ บี สูงสุดนั้นแข็งแกร่งมากพวกเขาเกือบจะถึงระดับ เอ แล้วข้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกเขาราชาหมาป่าฝืนลุกขึ้นและเดินไปที่ต้นองุ่นของหลินเฟิงมันกินองุ่นไปสองสามพวงและก็พูดต่อเพื่อเป็นการช่วยเหลือตัวเองข้าเพียงแค่สู้สุดตัวเท่านั้นโชคดีที่พวกเขาเหล่านั้นรักตัวกลัวตายพวกเขาไม่กล้าจะต่อสู้กับข้าและเลือกจะเก็บชีวิตเอาไว้ดังนั้นจึงเป็นสาเหตุที่ข้าหนีออกมาได้ราชาหมาป่ากล่าวด้วยใบหน้าที่เหนื่อยล้าราชาหมาป่ามีประสบการณ์มาถึงสองทศวรรษแสดงให้เห็นถึงอาการใกล้จะตายข้าอาจจะอยู่ได้อีกไม่นานแต่โชคยังดีที่ข้าช่วยเหลือตัวอื่นและพามาที่นี่ข้าหวังว่าเจ้าจะยอมให้พวกเขาอาศัยอยู่ที่นี่ให้ที่พักพิงแก่พวกเขาราชาหมาป่าพันกล่าวอ้อนวอนเจ้าสามารถอยู่ที่นี่ได้นานเท่าที่ฉันยังอยู่ครอบครัวหมาป่าของนายก็สามารถอาศัยอยู่ที่นี่ได้หลินเฟิงให้สัญญาแต่ว่าราชาหมาป่าเจ้าไม่มีหวังที่จะอยู่ต่อไปงั้นหรือหลินเฟิงยังคงไม่ยินยอมราชาหมาป่าขาวเป็นสัตว์จิตวิญญาณแห่งสัตว์ป่าตัวแรกที่เป็นเพื่อนกับเขาเขาไม่อยากให้มันตายเลยมีหวังแต่ก็เกือบจะเป็นไปไม่ได้ดวงตาของราชาหมาป่าสีขาวพันเปล่งแสงแห่งความหวังที่มีอยู่ลิบหลีมันมองไปยังป่าลึกลับและกล่าวถ้าหากยังมีหนทางฉันจะช่วยฉันจะไม่ปฏิเสธเลยหากว่าสามารถช่วยชีวิตราชาหมาป่าได้และยังเป็นสิ่งที่ทรงพลังอย่างมากมันก็ถือว่าคุ้มค่า ชีวิตของข้าเกือบจะถึงขีดจำกัด หนทางเดียวที่จะก้าวข้ามไปก็คือ หากข้าสามารถก้าวขึ้นไปเป็นสัตว์จิตวิญญาณขั้นสูงสุดได้ และข้าก็จะอยู่ได้อีกหลายทศวรรษ หลินเฟิงฟังคำพูดของราชาหมาป่าสีขาว และเห็นความต้องการที่จะมีชีวิตอยู่ต่อในดวงตาของมัน ซึ่งบอกอย่างชัดเจนว่ามันไม่ต้องการที่จะตายในตอนนี้ แต่ข้าก็มาถึงขีดจำกัดของข้าในตอนนี้แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอายุเช่นนี้ และพลังวิญญาณช่างบอบบาง จนข้าแทบจะไม่รู้สึกถึงมันได้ ภายใต้สถานการณ์ปกติ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะก้าวข้ามไปได้เลย แสงแห่งความหวังในดวงตาของราชาหมาป่าก็ได้จางลง ปกติงั้นหรือ หรือว่ายังมีสถานที่ที่ไม่ปกติอยู่ เมื่อได้ยินคำพูดของราชาหมาป่าสีขาว หลินเฟิงก็จับประเด็นได้ในทันที ใช่แล้ว มันมีสถานที่ที่ไม่ปกติอยู่ ถ้าข้าใช้ผลไม้แห่งสวรรค์และโลก มันจะทำให้ข้าก้าวข้ามเป็นสัตว์วิญญาณขั้นสูง ราชาหมาป่าสีขาวพันเอ่ยออกมา ผลไม้แห่งสวรรค์และโลกนั่นหรือ ผลไม้แห่งสวรรค์และโลกมันอยู่ที่ไหน ผลไม้แห่งสวรรค์และโลกมันคืออะไร หลินเฟิงได้ถามออกไป ผลไม้แห่งสวรรค์และโลกเป็นชื่อทั่วไปของผลไม้ทุกชนิด แต่ละชนิดจะมีประโยชน์และสรรพคุณที่แตกต่างกันไป ยังมีต้นไม้แห่งจิตวิญญาณอยู่ภายในสวนราชาหมาป่าของเรา ใช่เลย ดินแดนของพวกเรา ราชาหมาป่าสีขาวพันเก่าขึ้นมา แล้วจะไปเอามาจากที่ไหนล่ะ หลินเฟิงพันประหลาดใจขึ้นมา หรือราชาหมาป่ายังเก็บเอาไว้อยู่กัน ใช่ เรามีต้นไม้แห่งวิญญาณต้นใหญ่ต้นหนึ่ง และต้นเล็กสองต้น ภายในป่าของราชาหมาป่า แต่มีเพียงต้นไม้วิญญาณต้นใหญ่ที่ออกลูกแค่สองครั้ง และต้นอื่นก็ยังไม่เคยออกเลย ตอนนี้ยังมีผลไม้เหลืออยู่บนต้นใหญ่หรือไม่ หลินเฟิงได้ถามออกไป มี มีอยู่สามลูก แต่ แต่อะไรกัน อย่างไรก็ตาม เป็นเพราะจิตวิญญาณนั้นเบาบางเกินไป ช่วงการเจริญเติบโตของผลไม้วิญญาณ จึงได้ขยายระยะเวลาออกไปไม่มีสิ้นสุด และเริ่มจะหดสั้นลง ราชาหมาป่าสีขาวกล่าวออกไปอย่างโศกเศร้า เจ้าหมายความว่ายังไง หลินเฟิงไม่ค่อยเข้าใจในเหตุผลนี้ มันไม่มีพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งพอที่จะบ่มเพาะพลังให้สุกได้ ดังนั้นจะต้องใช้เวลายาวนานเพื่อดูดซับพลังวิญญาณของสวรรค์และโลก แต่มันก็เริ่มที่จะเหี่ยวเฉาลงเรื่อยๆ ราชาหมาป่าสีขาวพันกล่าวกับหลินเฟิงในใจ ไม่มีพลังสวรรค์และโลกพอที่จะทำให้ผลไม้สุกงอมงั้นหรือ นี่มันก็ง่ายมาก ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเอง หมาป่าสีขาวช่วยพาฉันไปที่ป่าของนายได้หรือไม่ ตรงที่ปลูกต้นไม้แห่งวิญญาณทั้งสามต้นหน่อย หลินเฟิงแทบจะทนรอไม่ไหว มันอาจจะเป็นปัญหาที่ยากมากๆสำหรับคนอื่นที่จะหาพลังวิญญาณที่เพียงพอที่จะทำให้ผลไม้สุก แต่สำหรับหลินเฟิงนั้นมันง่ายเป็นอย่างมาก องุ่นของหลินเฟิงเดิมทีเป็นองุ่นธรรมดาที่ไม่ได้เติบโตอย่างบ้าคลั่งและผลิดอกออกผล แต่มันกลับผลิตองุ่นที่มีพลังวิญญาณ หลังจากที่เขาได้ลดน้ำยาเร่งการเจริญเติบโตระดับต่ำ หลินเฟิงมีเหตุผลที่จะเชื่อว่าน้ำยาวิวัฒนาการระดับต่ำจะเร่งการเจริญเติบโตของผลไม้และต้นไม้แห่งวิญญาณได้ รอเดี๋ยว ราชาหมาป่าพันสายหัวและหยุดหลินเฟิง ทำไมงั้นหรือ ข้าเดาว่าผู้มีพลังระดับปีทั้งสองคนนั้นยังไม่จากไป คนหนึ่งกำลังปกป้องต้นไม้แห่งวิญญาณอยู่ รอให้พวกเราหรือว่าสัตว์วิญญาณตัวอื่นๆผ่านเข้าไป นั่นเป็นจุดที่ข้าถูกพวกมันลอบโจมตี ราชาหมาป่าสีขาวกล่าวออกไปพร้อมกับกัดฟัน ลอบโจมตีอย่างนั้นหรือ พวกเขามีจุดประสงค์อะไร ฆ่าสัตว์วิญญาณที่บริสุทธิ์ ทำไปแล้วจะได้ประโยชน์อะไร หลินเฟิงได้กล่าวถามออกไป มันมีประโยชน์อยู่หลายอย่าง ในยุคที่พลังจิตวิญญาณเบาบางลง มีเพียงสัตว์วิญญาณเท่านั้นที่จะรับรู้ถึงพลังวิญญาณสวรรค์และโลกได้ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่มนุษย์จะทำได้ ดังนั้น สองร้อย ปีที่ผ่านมา บางคนเลยเกิดความคิดที่จะฆ่าสัตว์จิตวิญญาณ เพื่อดูดซับพลังวิญญาณจากแก่นวิญญาณของสัตว์จิตวิญญาณ และมันก็สำเร็จ ความสำเร็จนี้นำพาหายนะอันยิ่งใหญ่มาสู่สัตว์จิตวิญญาณ ผู้คนต่างก็ตามล่าและฆ่าสัตว์จิตวิญญาณ เพื่อจะดูดซับพลังวิญญาณและยกระดับของตัวเอง พวกเขาตามล่าสัตว์จิตวิญญาณระดับต่ำและดูดซับพลังวิญญาณจากแก่นวิญญาณของสัตว์วิญญาณพวกนั้นที่อย่างน้อยก็เทียบเท่าได้กับความสำเร็จของมนุษย์ในการบ่มเพาะที่อย่างน้อยก็หลายเดือน หรือแม้แต่กระทั่งหนึ่งปีในสมัยก่อน นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำไมสัตว์วิญญาณถึงได้ลดจำนวนลงอย่างมากภายใน สองร้อย ปีที่ผ่านมา สาเหตุนี้นำไปสู่ปริมาณพลังของมนุษย์ที่ลดลงอย่างเห็นได้ชัด เพราะว่าสัตว์วิญญาณเหลืออยู่น้อย สัตว์วิญญาณที่เหลืออยู่น้อย ที่สร้างพันธสัญญากับแต่ละคนก็มีพลังไม่มาก หมาป่าขาวพันอธิบายออกไป อย่างนี้นี่เอง การกระทำของมนุษย์นั้นเป็นภัยต่อสิ่งมีชีวิตและพวกเขาเอง หลินเฟิงถอนหายใจออกมา ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกหรอ แต่การกระทำของมนุษย์บางคนก็มุ่งไปเพียงแค่สิ่งที่ตนสนใจเท่านั้น และไม่คิดถึงอนาคตอันไกลที่ทำให้เป็นอย่างทุกวันนี้ ช่างเป็นความเศร้าโศกของมนุษย์ ราชาหมาป่าขาวพันกล่าวออกมาด้วยความเสียใจ ขอบคุณที่บอกฉันนะ ราชาหมาป่าขาว แม้ว่าเจ้าจะเป็นสัตว์จิตวิญญาณ แต่ฉันกลับยกย่องความคิดของเจ้า เจ้าพักผ่อนก่อน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันจะไปเอาผลไม้สวรรค์และโลกมาให้ หลินเฟิงพันกล่าวออกไปพร้อมกับกำหมัด ฮ่าฮ่า ขอบคุณแต่ไม่ต้องหรอก ข้ารู้ดีว่าถึงวาระของข้าแล้ว หมาป่าขาวพันกล่าวออกไปพร้อมกับรอยยิ้ม ราชาหมาป่า โปรดใส่ใจบาดแผลของเจ้าก่อน ข้าจะไปทำบางอย่าง